Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีครับท่านผู้ปกครอง ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคน นะครับ เจอหน้าครูเอ็กซ์ก็ เรื่องของเทคโนโลยีการออกแบบเทคโนโลยีนะครับระดับชั้นม .หนึ่ง นะครับวันนี้ วันนี้มีตัวอย่างการ ออกแบบการแก้ปัญหาโดยการออกแบบเชิงวิศวกรรม นะครับ มาให้พวกเราดู ด้วยกันสองเรื่อง นะครับมาบอกนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเก่งอยากรู้ว่าคนอื่นก็มีในเว็บไซต์เยอะแยะมากมายนะครับ เพียงแค่เข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ว่าการออกแบบเชิง วิศวกรรม นะครับเยอะแยะเลย ก็จะมีทั้งเป็นของเพื่อนๆในโรงเรียนอื่น นะครับ รวมทั้งรุ่นพี่เราหลายๆคนที่ที่เขาทำเราก็โพสต์กันเอาไว้นะครับแสดงกันเอาไว้ นะให้พวกเราได้ดูกัน ครับอ่ะเดี๋ยวนี้เรามาดูในเรื่องของ รายวิชานี้นะวันนี้นะครับ บอกแล้วว่าเอาจะเอาตัวอย่างนะครับ มาให้พวกเราดู ก็จะไปตอบสนองในเรื่องของ ตัว ชี้วัดนะครับ ว สี่จุดหนึ่ง ม หนึ่งทับสี่ ทดสอบประเมินผลแล้วก็ระบุข้อบกพร่องที่เกิดขึ้น พร้อมกับหาแนวทางการปรับปรุงแก้ไข และนำเสนอผลการแก้ปัญหา นะครับ เรื่องแรกอันนี้ต้องขอบคุณ เพจครูปิกนิกนะครับ ก็ ไปได้ของคุณครูมาขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ ปัญหาเนี่ยแมลงวันในชุมชนเขาเนี่ยมีจำนวนมากเนื่องจากว่า น่าจะเป็นไปได้ว่าในชุมชนเขาเนี่ย ทำอาชีพเรื่องของการตากอาหารแห้ง ซึ่งก็ไม่แปลกนะที่ปริมาณของตัวแมลงวันมันจะเยอะ นะครับ นี่เขาก็ระบุปัญหาขึ้นมาที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองครับเขาก็ ขั้นตอนรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวกับปัญหาเขาก็รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหา แล้วเลือกวิธีการที่ใช้ในการแก้ปัญหาโดย ในที่นี้นะครับเลือกวิธีการสร้างตู้อบ นะครับในนี้ตู้อบเราก็ที่เรารู้จักกันมาเนี่ยมันก็ไม่ว่าจะเป็นตู้อบ ตู้อบจาก ไฟ นะใช้ ใช้ ฟืนไฟอะประมาณนี้ใช้ไฟฟ้าอ่าอันนี้เขาจะเป็นตู้อบ พลังงานแสงอาทิตย์แทน นะครับ ก็ เลือกวิธีการต่างๆ ว่าจะใช้วิธีการไหน นะครับจากขั้นตอนที่สามก็ออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะครับออกแบบตู้อบที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อลดต้นทุนการผลิต นะครับ ก็ คิดหาดูซิว่าวัสดุอุปกรณ์ตัวใดที่มันเหมาะสมที่จะเอามาใช้ในการสร้างผลิตภัณฑ์สร้างนวัตกรรมตัวนี้ นะครับ ก็ หากระดาษมาหากระดาษฟอยล์นู่นนี่นั่นก็ทั้งนี้นั้นตัวอุปกรณ์ทุกชิ้นต้อง มีคุณสมบัติมีประสิทธิภาพที่จะ ใช้งานได้ดีกับวัตถุประสงค์ในแต่ละอย่างนะครับ สี่ครับวางแผนแล้วก็ดำเนินการก็วางแผนเลยแล้วดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนนะครับขั้นตอนที่ห้าทดสอบประเมินผลปรับปรุงวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงานกับการเอาอุปกรณ์มาทดสอบใส่ปลาสลิดใส่เนื้อหมูใส่เนื้อวัวไปในเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็สังเกตจำนวนแมลงวันในชุมชนว่ามันเป็นไงมันน้อยลงหรือเปล่านะครับคือถ้ามันไม่มีอาหารเนี่ยก็หมายความว่าตัวแมลงวันเนี่ยมันมีอายุของมันอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับถึงเวลาก็มันอาจจะอาจลดหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะตามตามวงจรชีวิตของตัวแมลงวันนะครับหกนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาผลแก้ปัญหาหรือชิ้นงานนะครับนำเสนอวิธีการใช้ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ในช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตากอาหารแห้งและทำการทำความสะอาดตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับต่อไปก็เป็นขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับกับอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะมาให้พวกเราดูครับว่าเป็นกระบวนการเอาแบบเชิงวิศวกรรมยังไง
วันนี้เรามีตัวอย่างการแก้ปัญหาของผู้ผลิตเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งมาให้ศึกษากันครับ จากปัญหาการออกแบบฝาขวดเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งที่มีลักษณะเป็นฝาจีบ ซึ่งมีปัญหาต่อการเปิดฝาขวดของผู้บริโภค ด้วยฝาขวดที่มีลักษณะเป็นแบบฝาจีบ ที่มีข้อดีคือความคงทนแข็งแรง แต่ในข้อดีนั้นก็เป็นปัญหาต่อผู้บริโภคที่จะต้องหาที่เปิดขวด หรือวิธีอื่นๆ ในการเปิดฝาขวด ซึ่งส่งผลกระทบให้ยอดขายลดลง หรือไม่เพิ่มขึ้น ดังนั้น ผู้ผลิตจึงจำเป็นต้องคิดวิธีแก้ปัญหาดังกล่าว เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค และยอดขายที่ดีขึ้น และเมื่อนำกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมมาช่วยในการแก้ปัญหา ก็จะมีลักษณะการแก้ปัญหาดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นระบุปัญหา ผู้ผลิตต้องคิดถึงปัญหา และต้องรู้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับฝาขวดที่เปิดยาก ให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยใช้หลักการหาสาเหตุของปัญหา ด้วยแผนผังก้างปลา หรือ Fishbone Diagram โดยที่หัวปลาได้ระบุปัญหาหลักไว้ก็คือ ยอดขายตก ซึ่งมีสาเหตุหลักอยู่สองสาเหตุคือ ตัวผลิตภัณฑ์ และผู้บริโภค มีสาเหตุย่อยจากตัวผลิตภัณฑ์คือ ฝาขวดที่เปิดยาก และมีสาเหตุย่อยจากผู้บริโภคก็คือ เปิดฝาไม่ได้ และไม่มีที่เปิดฝาขวด ขั้นที่สอง ขั้นรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ผู้ผลิตก็ได้รวบรวมข้อมูลต่างๆ ตั้งแต่ผู้บริโภคต้องการฝาแบบใด จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของฝาขวดดีหรือไม่ หรือบริษัทใดเคยมีการแก้ปัญหาดังกล่าวแล้วบ้าง และผลที่แก้ปัญหานั้นออกมาเป็นอย่างไร ขั้นที่สาม ขั้นออกแบบวิธีการแก้ปัญหา หลังจากที่ผู้ผลิตได้รวบรวมข้อมูล ต่อมาก็ถึงขั้นตอนของการลงข้อสรุปว่าจะแก้ปัญหาแบบใด และข้อสรุปก็คือ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบฝามาเป็นฝาแบบบิดเกลียว เพื่อให้ฝาเปิดง่ายขึ้นนั่นเอง ขั้นที่สี่ ขั้นวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา ขั้นนี้ผู้ผลิตต้องเริ่มพัฒนางานตามที่ออกแบบ และมีกำหนดเวลาที่ชัดเจน ตั้งแต่การจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตฝาขวด หาหน่วยงานที่รับผลิต และกำหนดผู้รับผิดชอบ จากนั้นจึงระบุว่างานควรเริ่มเมื่อใด และสิ้นสุดเมื่อใด จนได้เป็นขวดแบบใหม่ที่มีฝาเปิดแบบบิดเกลียว ขั้นที่ห้า ขั้นทดสอบประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน ขั้นนี้ผู้ผลิตจะนำขวดแบบใหม่ไปให้ผู้บริโภคได้ใช้ และเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเสียงตอบรับจากผู้บริโภค จากนั้นผู้ผลิตจะนำข้อมูลที่ได้ มาทำการประเมินว่าควรปรับปรุงหรือไม่ ผลสรุปก็คือ เสียงตอบรับจากผู้บริโภคดีขึ้น จากฝาขวดแบบบิดเกลียว ที่ช่วยให้เปิดขวดได้อย่างง่ายดาย และแทบจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆช่วยเลย ขั้นที่หก ขั้นนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน ขั้นนี้ผู้ผลิตต้องเริ่มเผยแพร่ต่อสาธารณชน ในเรื่องของสินค้าที่ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบของฝาแบบบิดเกลียวที่ได้ทำขึ้น โดยการโฆษณาเพื่อให้ยอดขายเพิ่มสูงขึ้นดังเช่นเคย
อ่ะครับก็ จบไปกับตัวการนำเสนอ นะครับ อ่าสองตัวอย่างนะครับ อยากเจอมากกว่านี้เดี๋ยวครูมีลิงก์ทิ้งไว้ให้หลังจากที่ครู อ่าส่งคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ก็ลองดูด้านล่างนะครับ มีของหลายๆโรงเรียนเลยน่ารักนะครับ เขาก็ทำออกมาแล้วก็เราสามารถที่จะ ไปดูนะครับตัวอย่างของเขาได้ดีๆ การใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมมาใช้ในการแก้ปัญหา ในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันไม่น่าจะจะต้องขนาดเอ๊ะเราจะใช้วิธีการอะไร เขาเอาสามารถที่จะเอากระบวนการออกแบบตรงเนี้ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ นะครับ ก็ฝากพวกเรานะครับศึกษาต่อด้วยนะครับ คนเราเนี่ยจะเก่งเฉพาะแค่ตัวนี้ไม่ได้นะเราต้องเก่งให้มากกว่า นะครับ เก่งให้มากกว่า ดีให้มากกว่านะครับ แล้วก็เชี่ยวชาญให้มากกว่า ก็สุดท้ายวันนี้นะครับ อย่าลืมเช็คชื่อนะครับ เช็คชื่อด้วย เช็คชื่อ แล้วก็อะไรต่อ เช็คชื่อเสร็จ แบบทดสอบนะครับ อีก กี่ตัวชี้วัดอ่ะ ห้าตัวชี้วัดนะครับครูส่งให้พวกเราหมดแล้ว นะครับ ในภาคเรียนนี้ทั้งหมดเลย ส่งให้หมดเลย นะครับ แล้วก็ไปทำซะนะครับสำคัญทำให้เต็ม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคาบเรียนหน้าครับ บ๊ายบายครับ